สวัสดีครับผม KUMAMO นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับขอยี่สิบไลค์ก็พอนะครับไปดูกันเลย นี่มันกระสอบทรายเหรอเนี่ยหนักตั้งยี่สิบโลเนี่ย ผู้พันครับทำอะไรเนี่ยยังต้องถามอีกเหรอแน่นอนว่ามันต้องเป็นฝึกพิเศษของเจ้าไงล่ะฝึกพิเศษนี่นะกระสอบทรายนี่มันโหดร้ายไปหน่อยมั้งในฐานะพลธนูจากที่ฉันสังเกตความเร็วและพลังของเจ้าแล้วยังอ่อนหัดเกินไปแต่ว่าแค่ยิงแม่นก็พอแล้วไม่ใช่เหรอเจ้ายิงแม่นเหรออืมงั้นก็ดีพวกเรามาแข่งแม่นกันไหมล่ะเอาธนูของนายมาแล้วตามฉันมาด้วยถ้านายยิงได้แม่นกว่าฉันฉันจะยกเลิกการฝึกพิเศษให้เห็นต้นไม้นั่นไหมในฐานะพลธนูที่เก่งกาจต้องยิงโดนศัตรูได้ในระยะสองร้อยเมตรเป้าหมายคือกลางลำต้นต้นไม้นั้นเริ่มได้ต้นไม้นั่นมันไกลจังแต่น่าจะยิงโดนนะฮึบ เอาละ ตั้งใจยิง ยี่ ไงล่ะโดนด้วยไม่เลวเลยไม่คิดว่าเจ้าหนูนี่จะมีฝีมือระดับเดียวกับหัวหน้าหน่วยเออผู้พันครับเป็นไงบ้างความแม่นเนี่ยใช้ได้ไหมล่ะแต่ฉันไม่ยอมให้เขาได้ใจหรอกนะนี่เรียกว่ายิงโดนฉันให้นายยิงกลางลำต้นนะฉันใช้เท้ายิงแม่นกว่านายอีกเออขี้โม้หรือเปล่าครับเนี่ยท่านลองใช้เท้าดูสิครับว่าแม่นกับผมหรือเปล่าอ่ะถ้าทำได้นี่ผมยอมทำทุกอย่างเลยเฮ้ยนี่ฉันเป็นผู้พันของนายนะยังไงนายก็ต้องเชื่อฟังฉันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ฮึบ เดี๋ยวนะนี่เธอ ทำจริงๆเหรอเนี่ยอย่าได้ใจไปหน่อยเลย เฮ้ย โดนเข้าเต็มๆยอมแล้วหรือยัง ผู้พันครับผมว่านะต่อไปถ้าท่านใส่กระโปรงก็อย่ายิงท่าธนูแบบนี้นะครับไม่งั้นโป๊แย่เลยเดี๋ยวสิห้ามดูในหัวเจ้าคิดแต่เรื่องลามกหรือไงฮะผมไม่ดูแล้วผมไม่ดูแล้วตอนนี้ไปวิ่งเลยไปผูกกระสอบทรายไปด้วยนะแล้ววิ่งรอบค่ายถ้าฉันไม่บอกให้หยุดก็ห้ามหยุดล่ะเออผมวิ่งก็ได้ครับโอ้ยพูดมากจริงโอ้ยผู้พันเบาหน่อยสิวิ่งแล้ววิ่งแล้วเออเออเออท่านผู้พันครับนี่ก็วิ่งมาเป็นชั่วโมงแล้วขอพักหน่อยได้ไหมครับไม่ได้วิ่งต่อไปซะนี่คือไข่มุกสวรรค์สินะมันใหญ่กว่าของตี้ฟูหยาเท่านึงนะมองอะไรวิ่งไปเดี๋ยวนี้ผู้พันนี่คือไข่มุกแห่งสวรรค์ใช่ไหมครับนี่คือไข่มุกแห่งจิตใจธาตุไฟใช่ไหมถ้าว่องไวกว่านี้ฉันจะบอกให้โอเคผมวิ่งแล้วบอกผมด้วยนะครับ <laughs> ผู้ใช้ไข่มุกแห่งสวรรค์ไม่เหมือนกันกับผู้ใช้ไข่มุกดูเหมือนเจ้าจะรู้อะไรเกี่ยวกับผู้ใช้ไข่มุกอยู่บ้างเลยนะนี่คือไข่มุกแห่งร่างกายของฉัน ลองดูซิว่ามันแตกต่างกันยังไงนี่มัน หยกจักรพรรดิสีเขียวล้วนเหรอ อืม ไข่มุกแห่งร่างกายของผู้ใช้ไข่มุกสวรรค์น่ะ จะแตกต่างจากผู้ใช้ไข่มุกทั่วไปก็ตรงสีนี่แหละนะ อย่างไข่มุกแห่งร่างกายของฉันมันจะเพิ่มความว่องไว มันจะเพิ่มมากกว่าไข่มุกทั่วไปถึง หนึ่งจุดห้า เท่า ส่วนไข่มุกแห่งจิตใจของฉันก็ไม่ใช่ธาตุไฟแล้วนะ แต่มันคือทัวมารินสีแดง ที่หายากที่สุดเป็นธาตุลม หรือก็คือทัวมารินจักรพรรดินั่นเองแหละนะ พลังจะเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้า เท่าเช่นกัน ไข่มุกที่ผู้ใช้ไข่มุกแห่งสวรรค์มีล้วนเป็นอัญมณีคุณภาพสูง งั้นผู้ใช้ไข่มุกแห่งสวรรค์หนึ่งไข่มุกก็เก่งกว่าผู้ใช้ไข่มุกสองไข่มุกแล้วสิ ถ้าพูดถึงพลังก็ใช่แล้วนะ แต่การฝึกของผู้ใช้ไข่มุกแห่งสวรรค์น่ะยากมาก ผู้ใช้ไข่มุกเก้าไข่มุกมีอยู่ทั่วไปบนโลกนี้แหละนะแต่ฉันก็ไม่เคยได้ยินว่าผู้ใช้ไข่มุกแห่งสวรรค์ที่ฝึกฝนมาถึงขั้นสุดเลยแล้วนะ ในแง่หนึ่งผู้ใช้ไข่มุกและผู้ใช้ไข่มุกแห่งสวรรค์เนี่ยแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงแล้วนะ ผู้ใช้ไข่มุกแห่งสวรรค์ถือเป็นอาชีพเฉพาะทางแล้วนะ สามารถฝึกฝนไข่มุกได้ถึง สิบสอง เม็ดในสองมือแหละตำนานเล่าว่าผู้ใช้ไข่มุกแห่งสวรรค์ที่แข็งแกร่งที่สุดมีมากถึงเก้าไข่มุก สามารถควบคุมพลังแห่งสวรรค์และแม้แต่เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างได้บนโลกนี้เลยล่ะ ว้าว โคตรโหดเลยครับพี่